เพื่อนชื่ออะไรกีตาร์ขวบใคร7 ขวบยกมือขึ้น เดี๋ยวเข้าแถวกับเพื่อนเพื่อนชื่อกีตาร์นะโอเคเดี๋ยวผมนี้ก็ได้ อ้าว ผมจะเรียกชื่อนะ ผมจะเรียกชื่อแล้วนะ ใครยังไม่เงียบ โอเคผู้ผา เฮ้ย แล้วผู้ผาเงียบสุดแล้วเนี่ย คนเรียกชื่อผู้ผาก่อน โอเค มา กีตาร์มาติ๊กมา โอเคเดี๋ยว มาโอเคเข้าแถวเข้าแถว เอาที่เหลือขยับมาชิดกันหน่อย เข้าแถวไงเข้าแถวไงเข้าหลังเข้าแถวข้างหลัง
เจอได้ไงอ่ะ
อ่ะนี่เขาเรียก
ได้ปะ
เข้าใจครับ ถ้าเวลาสั่งงานก็ ถ้าให้คนใครทำใครทำก็สั่ง ต้องคนครับ
อืม ครับ
ทำไงทำไงทำไง โอเคไปเราเตรียมไปเลยนะขั้นต่อไป
โอเคหยุดบอลหยุดบอลยังไง หยุดบอลหยุดบอลยังไง หยุดบอลยังไงเหยียบบอลโอเคทีนี้เหยียบบอลค่อยเหยียบ โอเคค่อยเหยียบเริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ออกตัวบอลอีกรอบหนึ่
3 2
ดื่มน้ำ
ถอดเท้าเล่นเหรอ
ถอดรองเท้าทำไมหลวมเหรอ
ใช่
หลวมมั้งผูกใหม่สิ
เรามี4ต้นเรามี86ต้นเพราะเรามี10ต้น เรามี80ต้นองุ่นเขียวเรามี25ต้นอีลิต้นของเราอ่ะ แอปเปิลลิลี่เรามี16ต้น
ข้างครับ
มี10ต้นเลย ส่วนเรามี เวฟ10 15ลูกต้นถั่วยักษ์3เฮ้ย
วันนี้เราซ้อมอะไรไปบ้าง
ซ้อมเลี้ยงส่งบอล
เลี้ยงส่งอะไรอีก
เลี้ยง ลงทีม
ลงทีมอ่ะก็เกี่ยวอ่ะ
โค้ช
ถ้าหลอกถูกไหม
กับกินหมา
อะไรไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
โค้ช
อ่ะพอ อ่ะวันนี้สอนเลี้ยงบอลถูกไหม
วิ่งหนีเพื่อน
ก็คือการเลี้ยงบอลใช้การเลี้ยงบอลหนีถูกไหมครับโอเคเอานำไปปรับใช้ด้วย
วิ่งเล่นแปะ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะ วันนี้เดี๋ยวโค้ชถามว่าทำอะไรไปบ้าง
วันที่หนึ่งพฤษภา
อะไร อ่ะทั้งหมดแถวตรง วางก่อนถือใครถืออะไรวางไว้ก่อน
โค้ช
อ่ะเร็วทั้งหมดแถวตรง
ไปดิเวอร์
วาง เหลือคนเดียวแล้วเนี่ยเขาวางกันหมดแล้ว เร็วถ้าไม่นิ่งไม่ให้กลับนะครับ โอเค โนวามา ทั้งหมดแถวตรงอย่างเงี้ย ดูให้เพื่อนตรงไหมเอาให้เพื่อนตรง พูดไป วนไป แปะมือแปะมือกันแปะมือกันแปะมือไปทางนู้นวนไปทางนู้นวนไปทางนู้น
ไปเร็ว จิ้งจอกเก้าหางไหม มีจิ้งจอกเก้าหาง
อ่ะน้ำเอาน้ำ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
หนุกไหม
พรุ่งนี้ไม่ได้มานะแม่บอก
พรุ่งนี้มาอีกเปล่า
ไม่มาแม่บอก
อืม